รถขาไถด้ามเข็นนะคะ ตัวนี้จะมีด้ามสำหรับให้เข็นเวลาน้องนั่งนะคะ ตัวที่กั้นเอายกขึ้นได้นะคะ เผื่อว่าน้องจะได้นั่งง่ายขึ้นนะคะ หรือว่าเวลาจะให้น้องน้องที่เริ่มโตแล้วก็ มานั่งเล่นเป็นขาไถ ปุ่มเปิดเพลงนะคะ จะมีทั้งที่พวงมาลัยนะคะ สองฝั่ง แล้วก็ตรงที่นั่ง พวงมาลัยหมุนได้นะคะ จะเป็นเหมือนรถดุกดิกเลยค่ะ เวลาหมุน เพราะว่าด้านล่างของ ของตัวรถนะคะ ก็จะเป็นล้อด้านหน้า ด้านหน้าจะเป็นล้อแบบนี้เหมือนรถดุกดิก ด้านหลังก็จะเป็นล้ออันนี้นะคะ อันนี้ถ้าจะให้น้องใช้ขาไถนะคะ เอาที่วางเท้าออก อย่างนี้ นี่น้องก็จะเล่นเป็นขาไถเป็นดุกดิกได้เลย